สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม
ค่ะ
เขยดอยแซ่บนัวมาแล้วครับ ครับผมมื้อนี้เขยดอยพามากิน
กินอะไร
ขนมจีนน้ำเงี้ยวครับผม
ค่ะ
ครับผมเป็นอาหารภาคเหนือเพิ่นเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ผัก
ผักเขยดอยก็มีโหระพาครับผักสะระแหน่
ค่ะ
ผักสลัดผักชีลาวครับผม
ลาวแล้วก็
มะแข้ง
มะระ
มะละ
ค่ะ
ไอ้กะหล่ำซอยแล้วก็
ผักกาดดองค่ะ
ผักกาดดองโอ้หลายอย่างหลายแนวครับผักมื้อนี้มาเป็นสวนครับ
มีแคบหมูมาด้วยค่ะวันนี้
มาครับผมแซ่บนัวนำกันกับเขยดอยครับ
ค่ะ มา
เดี๋ยว
ก่อนเลย
เบิ่งครับ เดี๋ยวคนซะก่อน มันบ่ทันได้เข้าเนื้อเข้าหนังเนาะครับ เฮียถิ่มแล้วเนาะ เอาพริกออกก่อน เบิ่งครับ ฮะ ผักกะหลายครับมื้อนี้ นี่นะครับตัวที่เด็ด ผักกาดดองซอย
อืม แซ่บเนาะ
น้ำเงี้ยวนี่เขยดอยซื้อเพิ่นมาครับ เขยดอยเฮ็ดบ่เป็นครับผม พริกทอดครับ
น้องก็บ่มีเวลาเนี้ยเจ้า เอาลูกอยู่
ยุ้มโลด ธรรมดาต้องผักอันนี้นะครับผักแมงลัก ผักอีตูบ้านเฮาเนาะครับเนาะยังเข้ากัน
อืม
เขยดอยหาซื้อบ่ได้ครับ เลยเอาโหระพา โหระพาก็แซ่บคือเก่าเนาะครับ
กินกับผักดองถึงจะอร่อย
ขออนุญาตบาดคำนะครับ ใส่มือครับผม ขออนุญาตครับ นี่ครับดอกงิ้ว ที่เป็นส่วนผสมของเพิ่นเนาะ ขึ้นชื่อที่ว่าขนมจีนน้ำเงี้ยว ขนมจีนน้ำงิ้ว แม่นบ่ฮะ น้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวเนาะ แต่ว่าวัตถุดิบหลักๆ เพิ่นก็คือดอกงิ้วครับ
เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำงิ้วก็ลำเจ้า
ครั้งแรกครับผม เขยดอยเฮาเคยกินครั้งแรก ขนมจีนน้ำเงี้ยว แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวนี่เคยกินอยู่ครับ
แซ่บบ่ ก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยว
ก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยว แซ่บครับ
คนเมียงเขาจะฮ้องน้ำงิ้ว น้ำงิ้วเนาะ
น้ำงิ้วบ่เพิ่นเอิ้น ว่ามัน วัตถุดิบหลักก็คือดอกงิ้วเนาะ
ดอกงิ้วช่วงนี้ล้นนักเลยเจ้า
ครับผม มีญาติข้างบ้านเพิ่น ช่วงนี้เพิ่นไปเก็บครับ ดอกงิ้ว เพิ่นเก็บแล้วเพิ่นก็มาตากไว้ขายเนาะครับเนาะ ครึ่งกระสอบจักบาท เพิ่นขายอะ 200-300 บ่ แต่ผมก็บ่แน่ใจว่ามันดอกงิ้วแนวใด ผมก็บ่เคยเห็นครับ บ่ทันได้เคยไปเก็บ เบิ่ง ยับให้มันเข้าๆ กันเบิ่งกันนะ ตอนเลือด
มันได้
ขอโทษขออภัยหลายๆ ครับ กัดออกเบียร์คำนี้ จนสมัครครับ มันขึ้นดังยังไงล่ะ
มันฉุน
มื้อนี้นั่งอยู่ข้างไอ้ห้วยครับ ห้วยน้อยๆ จะแม่นห้วยหรือแม่นหยังล่ะครับนี่ น้ำไหลอยู่ตลอดครับผม
ห้วยครับ
ห้วยอยู่บ่นั่นนี่
ไหลไปถึงกว๊านพะเยาพุ้นจ้ะ
ห้วยนี่บ่ ช่วงนี้มันบ่แม่นหน้าฝนเนาะครับเนาะ มันก็เลยน้ำก็บ่หลาย แต่ความจริงแล้วเฮามานั่งอยู่ข้างห้วยหรืออยู่ในห้วยตอนนี้
อยู่ในห้วยนะ
<laughs> อยู่ในห้วยครับผม
เจ้าสวนเขาก็ต่อน้ำที่ห้วยนี่ไปหดน้ำลิ้นจี่เอาจ้ะ